สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับ การที่มีคนเลิกติดตามช่องเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายเหตุผลมาก แต่ละคนที่กดเลิกติดตามเนี่ยก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไปเยอะแยะมากมาย ซึ่งการที่เราเข้าไปดูคลิปเราแล้วดูข้อมูลวิเคราะห์ แล้วเห็นคนกดเลิกติดตามเนี่ยของผมก็มีนะครับ จริงมันจะทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกแย่นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะที่ยอด sub ยังไม่มากนะครับ การที่เห็นคนเลิกติดตามเราแม้แต่เพียงคนเดียวอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแย่จังนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก 3 สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้คนกดเลิกติดตามเรา ซึ่งถ้าคุณดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณจะไม่ได้รู้สึกแย่เลยกับการที่เห็นคนเลิกติดตามช่องเรานะครับ เราไปดู 3 เหตุผลกันเลยครับ เหตุผลข้อแรกนะครับคือเราอาจจะเริ่มต้นทำช่อง YouTube ด้วยการทำคลิปแบบจับฉ่ายเนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ตัวตนว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไรนะเราจึงทำคลิปไปหลากหลายแนว ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับพอเราทำไปได้สักพักเนี่ยเราอาจจะดูจากยอดวิวยอดผู้ติดตาม หรืออาจจะคอมเมนต์จากคนดูนะครับว่าเอ้ยคนดูก็ชอบแนวนี้นี่คุณก็เริ่มต้นที่จะมุ่งเน้นไปในแนวทางนั้นระหว่างทาง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณลองทำไปปุ๊บเนี่ยคลิปบางคลิปอาจจะ work ไม่ work หรืออาจจะมียอดวิวสูงไม่สูงนะฮะแต่ว่าบางคลิปเนี่ยอาจจะมีคนกดเลิกติดตามช่องคุณ ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะนั่นแหละเพราะว่าเริ่มต้นน่ะคุณทำคลิปแบบจับฉ่ายถูกไหมครับคุณทำคลิปสมมุติว่าแรกๆคุณทำแนว DIY ก็ทำแนว เลี้ยงสัตว์ก็ทำแนวอาหารก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูเนี่ยก็จะติดตามคุณมาจากหลากหลายแนวใช่ไหมครับเมื่อคุณทำไปในระหว่างทางแล้วปรากฏว่าเฮ้ยคนดูก็ชอบที่เรา DIY นี่คุณก็มุ่งเน้นไป DIY ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณมุ่งเน้นไปแนวทางนั้นแล้วคนที่ติดตามคุณมาจากคลิปเลี้ยงสัตว์กับคลิปอาหารเขาก็จะกดเลิกติดตามคุณซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากลองสังเกตตัวเราใช่ไหมครับเวลาเราดูช่องไหนแล้วเสร็จปุ๊บเจ้าของช่องก็เปลี่ยนแนวทำแล้วเราไม่ได้ชอบเราก็กดเลิกติดตามซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าเผื่อว่าเป็นเหตุผลนี้นะฮะมันเป็นเรื่องปกติซึ่งถ้าคุณทำคลิปไปสม่ำเสมอนานๆแล้วเนี่ยอีกหน่อยมันก็ได้อยู่ตัวเองนะครับมันก็ต้องมีแหละถึงคุณทำคลิปไปนานแค่ไหนช่องโตแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีคนกดเลิกติดตามคุณบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะฮะถ้าเผื่อว่าเป็นเหตุผลในเรื่องของแรกๆคุณทำคลิปจับฉ่ายนะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับก็คือเราอาจจะคิดถึงเรื่องการเปิดสร้างรายได้หรือว่ายอดวิวยอดผู้ติดตามมากเกินไปจนส่งผลต่อคลิปจริงๆผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่เข้ามาทำช่อง YouTube ทุกคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้ามาทำเพราะ passion หรือว่าเลือกทำในสิ่งที่รักเราอาจจะทำช่อง YouTube ในสิ่งที่รักแล้วไม่จำเป็นที่ต้องมีรายได้ก็ได้เรามีความสุขเนี้ยแต่เชื่อไหมครับว่า 90% อ่ะผมคิดว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันมีความเหนื่อยความยากอะไรที่ทำไปเงี้ยมันก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการมีรายได้เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ทำฟรีครับซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทำช่อง YouTube แล้วตั้งเป้าหมายเรื่องรายได้แต่ว่าในขณะที่คุณทำช่อง YouTube ทำคลิปเนี่ยแล้วในหัวคุณเนี่ยมัวแต่คิดว่าเราทำคลิปไปเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ เราทำคลิปไปเพื่อที่จะคลิปนี้ต้องได้ยอดวิวยอดผู้ติดตามเยอะถ้าเราคิดแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะส่งผลต่อคลิปโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีคุณอาจจะตั้งใจทำคลิปมากเลยแต่ในหัวคุณยังไม่ตัดเรื่องพวกนั้นออกไปเนี่ยคุณจะไม่เห็นว่าเราทำคลิปนี้เพื่อประโยชน์ต่อคนดูเราจะมองข้ามว่าคนดูต้องการอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งหลังจากที่คนดูได้ดูแล้วเนี่ยคนดูก็จะสัมผัสได้คนดูก็จะดูออกครับว่าคลิปที่คุณทำเนี่ยคุณมีความตั้งใจทำคุณมีความต้องการนำเสนออะไรต่อคนดูมากแค่ไหนคนดูจะดูออกครับดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราทำคลิปแล้วเราตัดไอ้พวกนั้นออกไปก่อนเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วตอนแรกแต่ว่าเวลาทำคลิปเนี่ยให้เราตัดสิ่งเหล่านั้นออกเรื่องรายได้เรื่องยอดวิวยอดผู้ติดตามตัดออกก่อนแล้วทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่คนดูได้รับเป็นหลักเล็งเห็นว่าคนดูต้องการอะไรเป็นหลักแล้วสร้างสรรค์คลิปออกมาให้โดนใจคนดูให้มากที่สุดนะฮะถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับไอ้สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้อะมันจะตามมาเองทีหลังโดยที่เราไม่ต้องคิดถึงมันเลยซึ่งถ้าเผื่อว่าคุณยังไม่ตัดสิ่งนั้นออกไปเนี่ยแน่นอนแล้วว่าคนดูเขารู้สึกได้จากนั้นเขาอาจจะกดเลิกติดตามคุณก็เพราะเป็นเหตุผลนี้นะครับแต่ถ้าเราตัดออกไปปุ๊บเนี่ยเล็งเห็นถึงคนดูเป็นหลักเนี่ยแน่นอนครับยอดวิวยอดซับมันมาเองแล้วก็เรื่องการเปิดสร้างรายได้ก็ไม่ต้องห่วงครับถ้าเผื่อว่าเราคิดได้แบบนี้ยอดวิวยอดซับก็จะขึ้นเร็วนะครับแล้วก็จะเปิดสร้างรายได้ได้เร็วแน่นอนนะครับ เหตุผลข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับคือเป็นเหตุผลที่เราควบคุมไม่ได้ในเมื่อ <laughs> ไม่ว่าเขาจะกดเลิกติดตามคุณเพราะไม่ชอบขี้หน้าคุณนะไม่ชอบการพูดของคุณไม่ชอบสิ่งนี้สิ่งนั้นนะซึ่งมันเป็นเรื่องแบบนานาจิตตังนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คืออะไรช่างมันถูกป่ะฮะมุ่งเน้นไปในสิ่งที่คนดูที่ชอบเราอะแน่นอนแหละต่อให้เราทำคลิปดีแค่ไหนมันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบคลิปเราอันนี้คือเป็นเรื่องปกติมองให้เป็นเรื่องปกติเบสิกนะครับซึ่งถ้าคุณดูข้อมูลวิเคราะห์คลิปแล้วเห็นคนเลิกติดตามเรานะฮะแล้วคุณมั่นใจว่าคุณทำคลิปได้ดีแล้วล่ะได้ตอบโจทย์คนดูทำเต็มที่แล้วดังนั้นคุณไม่ต้องใส่ใจนะครับอย่าลืมนะฮะว่าถ้าคุณดูข้อมูลวิเคราะห์คลิปที่มันมีคนกดเลิกติดตามอ่ะอย่าลืมไปดูคลิปที่มีคนกดติดตามคุณด้วยนะเพราะปกติอ่ะคนเราอ่ะมักจะมองอะไรทางด้านลบให้มันใหญ่อยู่ในหัวเสมอมากกว่าเรื่องดีๆนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำช่อง YouTube เนี่ยเราก็ควรที่จะมองในแง่บวกด้วยนะครับซึ่งการที่คนกดติดตามเราหรือไม่กดเนี่ยนะฮะมันมีหลายเหตุผลนานาจิตตังครับดังนั้นเราก็อย่าไปซีเรียสมุ่งเน้นถึงคนดูเป็นหลักก็พอนะครับผมเชื่อว่า วันหนึ่งเนี่ยคนดูก็สัมผัสได้นะครับเขาก็จะช่วยแชร์ต่อนะครับแล้วก็ช่องคุณก็จะเติบโตแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการเปิดสร้างรายได้ยอดวิวยอดซับอะถ้าคุณใส่ใจคนดูมากพอมันจะมาหาคุณเองนะครับ โอเคครับนี่ก็คือ3เหตุผลหลักนะครับที่ผมสรุปมาให้ฟังแล้วรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นไหมดังนั้นการทำช่อง YouTube เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้หมดนะครับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แน่นอนแหละว่าคนดูจะชอบคลิปเราคลิปไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับบางทีคลิปที่เราแบบโหตั้งใจทำมาอย่างดีเลยยอดวิวน้อยบางทีคลิปที่เราแบบว่าเราอาจจะลองทำดูเล่นๆเนี่ยบางทีคนชอบเยอะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ควบคุมไม่ได้เยอะแยะมากมายในโลกของ YouTube นะครับดังนั้นก็ย้ำอีกทีว่าเราจะต้องนึกถึงคนดูให้มากๆนึกถึงสิ่งที่คนดูต้องการเป็นหลักคลิปนี้คนดูจะได้ประโยชน์อะไรให้มากที่สุดแค่นั้นพอนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณคิดแบบนี้ช่องคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ผ่านกฎสร้างรายได้ผมเชื่อว่าผ่านกฎได้ไวแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปคิดดูนะครับยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Beeyond Channel แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook Beeyond Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์นำมาฝากกันให้เป็นประจำแน่นอนครับผม